มาดูกันต่อนะครับกับสมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ หรือที่เราเรียกว่าซิกมานะครับ ในข้อเมื่อกี้นะครับ ในคลิปเมื่อกี้เนี่ยเราจะลุยซิกมาเข้าไปในวงเล็บที่เป็นการบวกนะครับ ในสมบัติข้อนี้นะครับ เราจะลุยซิกมาเข้าไปในวงเล็บที่เป็นการลบนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะ แต่จะมาเขียนให้เพิ่มเติมให้ดูขยายความให้ดูว่าที่มาของมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะใช้กรณียกตัวอย่างแทนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ซิกมานะครับ ซิกมาเดี๋ยวเขียนซิกมาใหม่ดีๆหน่อย กระดานนะครับ โอเค ซิกมานะครับ ai ลบ bi นะครับ แล้วก็ i เท่ากับ1ถึง3โอเค เอาถึง3พอนะครับ จะได้เห็นภาพ ชัดเจนว่ามันกระจายออกมายังไงนะครับ กระจายออกมา a ตัวที่ i ลบ b ตัวที่ i นะครับ เริ่มต้นจาก1ไปถึงตัวที่3นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ a ตัวที่1กำลังลบกับ b ตัวที่1นะครับ ซิกมาคือผลบวกนะครับ ชุดของผลบวก เพราะฉะนั้นไอชุดเนี้ยกำลังบวกอยู่กับ a ตัวที่2กำลังลบอยู่กับ b ตัวที่2นะครับ แล้วก็กำลังบวกอยู่กับ a ตัวที่3กำลังลบกับ b ตัวที่3โอเค เราก็ได้ชุดผลบวกออกมา1ชุดแบบนี้นะครับ จากลักษณะนี้จากแบบนี้นะครับ ออกมา1ชุดแบบนี้นะครับ เราก็ดูซิเอ๊ะมันมี a 1 a 2 a 3นะครับ เราจับเขามัดรวมกันนะครับ จับเขามัดรวมกัน เชื่อมด้วยบวกเห็นไหมครับ เราก็เอาเป็น a 1นะครับ บวก a 2แล้วก็บวก a 3นะครับ แล้วจะไปหา b มันเชื่อมด้วยลบก็ลบ มัด b รวมกันก็เป็น b 1บวก b 2แล้วก็บวก b 3โอเค มัดรวมกันแบบนี้ เราก็จะได้ กลุ่มของผลบวก A แล้วก็กลุ่มของผลบวก B สองกลุ่มนี้กำลังลบกันนะครับ ซึ่ง การที่มี A 1 A 2 A 3บวกกันแบบนี้มันก็คือ ซิกมา AI I เท่ากับ1มี3ตัวถึง3นั่นเองถูกไหมครับ ทั้งหมดนี้กำลังลบกับ ซิกมา BI มี3ตัวก็คือ I เท่ากับ1ถึง3นั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็ให้เห็นภาพว่าอ๋อเราถ้าเกิดมีลักษณะ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เรากระจายซิกมาเข้าไปได้เลย ย้ำอีกครั้งนะครับว่าซิกมาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ เราจะกระจายเข้าไปเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าในวงเล็บนี้มันเป็นกำลังหนึ่งหรือเปล่า อย่างนี้คือมันเป็นกำลังหนึ่งถูกไหมครับ แต่เราไม่ได้เขียนกัน ถ้าเป็นกำลังสองกำลังสามสี่ห้าเราไม่สามารถกระจายแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงสังเกตนิดนึงว่าไอตัวด้านหลังซิกมาเนี่ยในวงเล็บถ้ามีวงเล็บเนี่ยมันเป็นกำลังอะไรนะครับโอเคนะครับ ก็ได้ประเด็นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเข้าสู่ สมบัติ 5 6 7 นะฮะจะมีประมาณ 7 ข้อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ